สวัสดีครับโปเต้นะครับวันนี้โปเต้จะมา พูดคุยกับแฟนคลับของโปเต้ทุกๆท่านนะครับ และคงเป็นเรื่องราวที่หลายๆท่านคง พบเจอกันมาเรียกว่าอาจจะแทบทุกคนเลยสำหรับคนที่ตีกอล์ฟ นั่นก็คือเรื่องที่ ตีไม่ได้ วันนี้ เราไปออกรอบแล้วเราตีไม่ได้ หรือเราเข้าสนามได้แล้วเราตีไม่ได้เลย จะทำยังไงดีโอเคครับ มันคงจะต้องแบ่งออกเป็น 2-3 หัวข้อก่อนนะครับคำว่าตีไม่ได้นี่คืออะไรคำว่าตีไม่ได้หรือว่าวงหลุดนั่นแหละนะฮะมันอาจจะมีสาเหตุด้วยกันเช่น พักผ่อนพอไหม จังหวะที่เราตีเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมเนาะ หรือสมาธิเราไม่อยู่แล้วเอาเป็นว่าเล่นไปเล่นไปแล้วมันตีไม่ได้แล้วกันหรือว่า ออกไปปุ๊บก็ตีไม่ได้เลยแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับวันนี้โปเต้มีวิธีง่ายๆมาแนะนำกัน ซึ่งสิ่งที่แนะนำให้กับทุกท่านเนี่ยโปเต้ก็ใช้นะครับวันที่โปเต้ตีไม่ได้และยิ่งในอดีตที่หัดเล่นกอล์ฟใหม่ๆนะครับผมใช้วิธีนี้เอาตัวรอดมาตลอดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คือโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเราตีไม่ได้นะครับสิ่งที่โปเต้จะแนะนำให้กับทุกๆท่านก็คือข้อแรกคือลด speed ก่อน นะครับคือลดความเร็วของวงสวิงลงโอเคปกติเราตีปุ๊บเราก็วิ่งออกไปปุ๊บตีพัว หลังลูกบ้าง top บ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่โอเคข้อแรกเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหม แต่เราตีให้มันช้าลงโดย ตีครึ่งวงก็พออ่ะครึ่งวงตีช้าๆเอาแค่ไป ฮึบ หัว อ่ะ ขอให้มันลอยออกไปก่อนมันจะไปซ้ายไปขวาเต็มบ้างไม่เต็มบ้างไม่เป็นไร ข้อที่2นะครับพอเราตีครึ่งวงเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าระยะมันจะสั้นเราบวกเหล็ก1เบอร์เลย เราบวกเหล็ก1เบอร์สมมุติเราเคยตีเหล็ก7ได้150เราไปตีเหล็ก6ซะ หรือเรายอมตีไปก่อนเลยวางแผนใหม่นะครับ ไปชิปเอาหน้ากรีนก็ได้ไม่ต้อง2 on 3 on เป็น4 on ก็ได้นะครับ แล้วอันสุดท้าย อันนี้เป็นทีเด็ด ที่จะมาแนะนำกัน เวลามันตีไม่ได้เนี่ยครับระบบมันจะรวนทั้งหมดเหมือนเราไม่สบายเนาะ เดี๋ยว ปวดหัวปวดท้องนะครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวหน้ามืดคือระบบมันรวนกอล์ฟก็เช่นเดียวกันเวลามันตีไม่ได้นี่มันรวนทั้งระบบเลยฉะนั้นไปทำข้อแรกก่อน คือตีครึ่งวงข้อที่2คือตีช้าลงแล้วถ้ามันยังไม่ได้อีกใช้ข้อนี้ อันนี้ง่ายสุด ห้ามตีเกินเหล็ก7 2ยืนแคบๆไม่ต้องนึกถึงการถ่ายน้ำหนักไม่ต้องนึกถึงท่านู้นท่านี้ยืนแคบๆแล้วเหวี่ยงเป็นรูปวงกลมแบบนี้เลยยืนแคบๆเหมือนคนหัดใหม่เลยไปครึ่งวงวงกลม ไปเลย อย่างนี้เลยครับอันนี้นะฮะยืนแคบๆอ่ะนึกถึงภาพวงกลมหรือครึ่งวงกลมอ่ะครึ่งวงครึ่งวงกลมตีไป มันจะตีได้สัก100 หลามันจะตีได้สัก80 หลาก็ไม่เป็นไร ตีไปสักพักหนึ่งนะครับพอร่างกายมันเกิดหน่วยความจำขึ้นมาหรือว่ามันเริ่มนึกได้ว่าเฮ้ยมันต้องทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะตีไป เราก็ค่อยกลับมาตีเต็มวงใหม่เอานะอีกทีนึงยืนแคบๆยืนแคบกว่า1ช่วงหัวไหล่อีกอย่าใช้เกินเหล็ก7นะฮะมันตีไม่ได้ยอมรับสภาพมันเลย อ่ะขึ้นไปครึ่งวงเวียงเป็นวงกลมเต็มบ้างไม่เต็มบ้างไม่เป็นไร ผมใช้วิธีนี้เอาตัวรอดมาตลอดอันนี้เผยเคล็ดลับส่วนตัวให้เลย มันต้องมีครับมันจะต้องมีวันที่เราแบบตีไม่ได้หรือวันที่เราวงหลุดนะ โอเคลองเอาไปใช้ดูนะฮะ ใครที่ ใช้แล้วเป็นยังไงเอามาแชร์ให้โปเต้ฟังด้วย นะครับแล้วก็แฟนคลับท่านใดหรือพี่ๆท่านใดที่ได้ดูคลิปของโปเต้แล้วมีคำถามอะไรนะครับสามารถโพสต์ บอกโปเต้ได้นะครับโปเต้จะได้ นำเรื่องราวเหล่านั้นมาทำคลิปให้กับท่านดูแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เป็นแฟนคลับของเราได้ดูกันโอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับวันนี้สวัสดีนะครับ